ครับผมสวัสดีครับบังเอิญมากๆเลยนะครับผมก็มารอทำข่าวพี่แตงโมนิดานะครับอยู่ที่ ท่าเรือพิบูลสงคราม1นะครับยังไม่ได้ไลฟ์สดเลยก็บังเอิญมากนะครับผม นางงามเรียกขอเรียกนางงามแล้วกันง่ายๆคุณอะไรนะฟ้าบาร์บี้นะครับผม นะครับก็ มาถ่ายรูปนะครับ มาขอขมาด้วยแล้วก็มาถ่ายรูปเอาขออนุญาตเลยแล้วกัน
ก็วันนี้ก็คือจะเอาดอกไม้มาให้พี่แตงโมนะคะ แล้วก็
อ๋อดอกไม้มา
มา เรียกได้ง่ายว่าเราเป็นหนึ่งในตัวแทนที่ได้รับคัดเลือก จำลองเหตุการณ์ละกันค่ะ เพราะว่าเขาก็เลือกมาทั้งหมด6คนเนาะก็จะเป็นทีมมิสแกรนด์นะคะ
ครับ
ก็เลยฟ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นก็เลยแบบว่าเอาดอกไม้มาไหว้พี่แตงโม ใช่ก็เลยจะเอาดอกไม้มาวางให้ตรงนี้
นี่นะครับผม โอ้โห นี่นะครับเดี๋ยว ขอมาขอขมาด้วยนะครับผมแล้วก็
บอกเขาด้วยใจเราอะ ให้ก่อน
คือผมก็ได้ คือบังเอิญมากนะผมมาอยู่ตรงนี้พอดี ผมตั้งกล้องว่าจะไลฟ์สดเนี่ยนะครับผมนี่ตั้งกล้องไว้กำลังจะขึ้นไลฟ์สดบังเอิญพี่เข้ามานะครับ ก็คือเป็น1 ใน 5ของพี่แตงโมนี่แหละ เป็นรายชื่อแรกๆเลยนะ เป็นรายชื่อแรกๆด้วย นะครับ สวยมากเลยครับทุกท่าน ดูพี่เขาแบบจริงจังมากเลยนะ เนี่ยนะครับผม โอ้โหขนลุกเลย เป็นคนแรกไงที่มา อันนี้เป็นผู้จัดการเหรอครับ เป็นผู้จัดการนะครับหรือว่าเป็น
ผมพ่อ
<laughs> ตายแล้วหรือว่าผู้จัดการเป็นคุณพ่อโอ้ถึงว่า
ผมเป็นคุณพ่อ
คุณพ่อนะครับผมมากับคุณพ่อ
สัมภาษณ์อะไรคุยได้เลย
<laughs>
คุยได้เลย
นะครับ
ช่วยกันตายเผยแพร่
นึกว่าอ๋อ ของผมเป็นช่อง YouTube ครับผม ใช่ ทำข่าวออนไลน์
ประกาศชัดแล้วเปิดโฉมมิสแกรนด์ชัดแตงโมแล้วมี5 คน
อ๋อเพิ่ง 21 นาที
น้องพลอยมิสแกรนด์น้องเฟิร์นมิส นครสวรรค์น้องฟ้าบาร์บี้นะ เรียบร้อยแล้วเนี่ย เห็นไหมน้องฟ้า เนี่ยเรียบร้อยแล้วประกาศไปทางการแล้ว ประกาศไปทางการทุกคน
นี่แหละเหมือนมากเลย
นี่
เหมือนแตงโมมาก
เหมือนไหมนี่ไงคนนี้ไง
รูปนี้เอาเลย
ไหนนะ เขาถึงเอาไงแต่เขากลัวว่าเดี๋ยวแสดงคนเดียวมันจะไม่ไหวหมดห้าก็เลย
ใช่เขาต้องเอา5 คน นะครับ
เขียนไหม มามีปากกาไหม ถามพี่มีปากกาไหม มีปากกาไหมมีไหมมีน้องปากกาไหม
ปากกาเลยครับ
ไม่ว่า วิญญาณของพี่แตงโม ได้สถิตอยู่ ณสถานที่นี้ หรือโดยรอบ หรือ อยู่ในหนู
หนู
ชื่อ
ฟ้าบาร์บี้นางสาววิจักขยา ภัสสกุล มิสแกรนด์เชียงใหม่ 2025
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
ทำสิ่งอันดี
ทำสิ่งอันดี
ที่เป็นกุศล
ที่เป็นกุศล
บุญ
บุญ
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
ด้วยกาย
ด้วยกาย
วาจา
วาจา
ใจ
ใจ
ขอมา
ขอมา
โอกาส
โอกาส
ขอขมา
ขอขมา
สิ่งอันใด
สิ่งอันใด
ที่จะมาเป็นตัวแทน
ที่จะมาเป็นตัวแทน
ทำการจำลอง
ทำการจำลอง
เหตุการณ์ใด
เหตุการณ์ใด
เหตุการณ์หนึ่ง
เหตุการณ์หนึ่ง
จะจริง
จะจริง
จะเท็จ
จะเท็จ
ประการใด
ประการใด
ก็เป็นกฎ
เป็นกฎ
ของโลก
ของโลก
โดยธรรม
โดยธรรม
แต่
แต่
หนู
หนู
ชื่อว่า
ฟ้าบาร์บี้นางสาววิจักขยา ภัสสกุล
มีความ
มีความ
รัก
รัก
มีความเอ็นดู
เอ็นดู
มีความเคารพ
มีความเคารพ
มีความชื่นชม
ความชื่นชม
ต่อพี่แตงโม
ต่อพี่แตงโม
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรก
ที่มีชีวิตอยู่
ที่มีชีวิตอยู่
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มาเป็น
มาเป็น
การทำจำลอง
การทำจำลอง
แบบ
แบบ
พี่แตงโม
พี่แตงโม
เพื่อเป็นสิ่ง
เพื่อเป็นสิ่ง
หา
หา
ประกาศ
ประกาศ
ความจริง
ความจริง
อันแท้ให้ปรากฏ
ให้ปรากฏ
เป็นการจำลอง
เป็นการจำลอง
ในวันที่
ในวันที่
16 มกราคม
16 มกราคม
ที่จะถึงนี้
ที่จะถึงนี้
ด้วยกาย
ด้วยกาย
วาจา
วาจา
ใจ
ใจ
มิได้
มิได้
คิดจะ
คิดจะ
ดูหมิ่น
ดูหมิ่น
หรือต้องการอะไร
หรือต้องการอะไร
แต่
แต่
สิ่งสำคัญ
สิ่งสำคัญ
อยากหาความจริง
อยากหาความจริง
แท้ให้ปรากฏ
แท้ให้ปรากฏ
ตามหลักฐาน
ตามหลักฐาน
ของโลก
ของโลก
โดยมีธรรม
โดยมีธรรม
อันถูกต้อง
อันถูกต้อง
นำพา
นำพา
ขอโอกาส
ขอโอกาส
ไม่ว่าวิญญาณ
ไม่ว่าวิญญาณ
ของพี่แตงโม
ของพี่แตงโม
จะสถิตอยู่
จะสถิตอยู่
สถานที่นี้
สถานที่นี้
บริเวณนี้
บริเวณนี้
หรือในแม่น้ำสายนี้
หรือในแม่น้ำสายนี้
ขอให้ได้รับรู้
ขอให้ได้รับรู้
ด้วยจิต
ด้วยจิต
อันจิต
อันจิต
ของหนู
ของหนู
ทำความจริง
ทำความจริง
ให้ปรากฏ
ให้ปรากฏ
ทุกๆประการ
ทุกๆประการ
โดยชอบธรรม
โดยชอบธรรม
สิ่งที่ทำ
สิ่งที่ทำ
จะแสดง
ที่จะแสดงจำลอง
จำลอง ขอให้เป็น
ขอให้เป็น
กุศล
กุศล
บุญ
บุญ
อันที่หนู
อันที่หนู
ได้ตั้งมั่นดีแล้ว
ตั้
ไม่ว่าทานกุศลสิ่งดีใดๆ ที่หนูฟ้าเบบี้ สัญญา ได้มาเป็นองค์ เป็นตัวแสดงจำลองขออุทิศให้ วิญญาณ ของพี่แตงโม จะอยู่สถานที่แห่งนี้ หรือเวียนว่าย ในสถานที่รอบนี้ในแม่น้ำนี้ จงมีส่วน ได้รับรู้ ได้นิมิตหมาย อันจิต ที่หนู ได้มีเจตจำนง อันดี ทั้งทานบุญกุศล ที่ได้ทำแล้วตั้งแต่อดีต ได้มาบรรจบ ให้จิต หนู กายหนู ตัวหนู ได้มาเป็นตัวจำลอง ของพี่ โดยสมมุติ แต่ด้วยจิต ที่อันเป็น ความจริง ก็ขออุทิศบุญทานกุศล ให้พี่แตงโม จงมีความ สุข เป็นนิมิตหมาย ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ภพภูมิใด ก็อยู่เป็นสุคติ ภพภูมิ ทุกภพทุกภูมิ ทุกการ ทุกสถานที่ ขอทำ สิ่งดีๆที่เป็นตัวจำลอง ของพี่แตงโม วิญญาณของพี่แตงโมอยู่ไหน ก็ขอให้ปกป้องคุ้มครอง อันดีในสิ่งที่หนูได้กระทำ พ้นจาก โทษภัย อันตราย ทั้งหลายทั้งปวง ด้วยจิตอันดี จงเป็นสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองหนูด้วยเจตนาอันดี ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่หนู อันดีตลอดไป สุขิโต โหตุ สุขิโต สาธุภพภูมิ อันดี จงมีแก่พี่แตงโม ในทางโลก วิญญาณ อันดี ขอให้เทวดาฟ้าดิน อีกทั้ง ท่าน ท้าวเวสสุวรรณ จะปกครอง จะปกป้อง จะอยู่ ทิศใดทิศหนึ่ง หรือทั้งสี่ทิศ จงเปิดประตู ให้พี่แตงโม สู่สวงสวรรค์ เป็นเทพธิดา นางฟ้า หมดห่วง หมดทุกข์หมดโศก หมดเศร้า สุคติภูมิ ภพอันดี ด้วยเทอญ ขอพี่แตงโม จงรับ เครื่องบูชา ดอกไม้ และสิ่งที่พี่ ชื่นชอบ ตอนอยู่ ในภพภูมิ โลกมนุษย์ ขอจงรับ อันเป็นทิพย์ เกสรดอกไม้และสิ่งที่พี่ชอบ อันยินดีสโมสร ด้วยเถิด
คุณพ่อยังใช้อยู่ไหม
เขียนชื่อเขียนชื่อกันหน่อย เอาแบบฟ้าเอาฟ้าเหมือนมีตัวอย่าง
โอเคครับผมก็เห็นว่าจะเขียนชื่อนะผมก็ไปยืมปากกามาให้นะครับ จะเขียนชื่อสักหน่อย โอเคครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกช็อตหนึ่งแล้วกันเดี๋ยว จะสอบถามสักนิดเดียวแหละไม่ถามเยอะนะครับผม โอเคครับคุณฟ้าบาร์บี้
ค่ะ
ทำไมถึงอยากจะ แสดงจำลองเป็นพี่แตงโมในครั้งนี้ครับผม
ฟ้าติดตามคดีนี้อยู่แล้วตั้งแต่3 ปีที่แล้วแล้วค่ะเพราะว่าชื่นชอบพี่แตงโมแล้วก็เป็น FC พี่แตงโมซึ่ง คือหลายๆหลายๆคนแล้วก็ประชาชนหลายๆคนก็คงติดตามคดีนี้กันเยอะส่วนตัวฟ้าเองอ่ะอยากให้คดีนี้คลี่คลายแล้วก็ชัดเจนขึ้นค่ะ
ได้ตามตั้งแต่วันแรกใช่ไหมครับ
วันแรกคือตั้งแต่โพสต์แรกที่มีคนมาโพสต์ในกลุ่มว่าพี่แตงโมตกเรือแล้วหายไปอันนั้นคือโพสต์แรกตอน 4 ทุ่ม 5 นาทีหรือ 7 นาทีจำไม่ได้และโพสต์นั้นก็ถูกลบไปพอโพสต์นั้นถูกลบไปฟ้าก็ไปเลื่อนหาโพสต์นั้นไม่มีสักพักนึงผ่านไปเกือบประมาณ 5 ทุ่มครึ่งเกือบเที่ยงคืนมีข่าวออกจริงๆว่าพี่แตงโมตกเรืออันนี้คือตกใจมากใจมากๆจากนั้นก็คือตามแบบ นอนได้น้อยมากค่ะตามในไลฟ์สดในอะไรอย่างเงี้ยตลอดใช่
ส่วนตัวที่บอกว่าอยากให้ได้รับความเป็นธรรม แสดงว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมใช่ไหมฮะ
คือ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่มุมมองของคนเนาะแต่ว่าด้วยความที่ส่วนตัวฟ้าเป็นประชาชนคนหนึ่งแล้วกันค่ะ
ครับ
ที่มองเข้าไปในเนื้อข่าวบางอย่างบนเรือที่บางอย่างบนเรือที่มีคนที่เห็นนะคะบางอย่างมันอาจจะยังไม่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่ได้คลี่คลายตรงนั้น เพราะฟ้าเชื่อว่าทุกคนก็ยังมีความสงสัยบางอย่างอยู่ค่ะ
ครับแล้วส่วนตัวเชื่อไหมว่าตกเรือตรงท้ายเรือ
อันนี้คือส่วนตัวค่อนข้างคือเหตุผลส่วนตัวฟ้าเองอ่ะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่า
เอาส่วนตัว
เหตุผลที่บอกว่าไปปัสสาวะที่กาบเรือซึ่งมันยากมากสำหรับผู้หญิงคนนึงเนาะที่ใส่บอดี้สูทด้วยแล้วก็ คือถ้ามองเห็นในความของกาบเรือข้างหลังอะค่ะ
ครับ
มันค่อนข้างที่จะแบบน่ากลัวนะก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ค่ะ
ปกติที่ผ่านมาเคยนั่งเรือมาก่อนไหมฮะ
เคยค่ะ
นั่งเรือแบบไหน
ก็นั่งเรือทั่วไปแต่ว่าถ้าเรืออย่างเงี้ยก็ยังไม่เคยแต่ว่าถ้าเป็นเรือทั่วไปก็เคยนั่งแต่ถ้ามองจากมุมมองของที่เขาบอกอะนะคะว่า
อ๋อ
พี่แตงโมไปปัสสาวะที่เรืออะไรเงี้ยหนูมองว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าเรือก็ค่อนข้างแล่นเร็วอยู่
แล้วคุณฟ้าว่ายน้ำเป็นไหมฮะ
ก็ว่ายน้ำเป็นนะคะ
อ๋อว่ายน้ำเป็น
ว่ายน้ำเป็นแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็ดำน้ำได้อยู่
ในใจเรากลัวไหมมาจำลอง
ตอนแรกเลยอ่ะก็มีหวั่นๆเพราะว่า FC อ่ะเป็นห่วงเรามากที่แต่ทีเนี้ยได้คุยทางผู้ใหญ่อะค่ะทางผู้ใหญ่ทางไม่ว่าจะเป็น
อืมครับ
PD ของ เชียงใหม่เนาะก็ได้คุยกับผู้ใหญ่แล้วว่าระบบ safety ดีมากแล้วก็ฟ้าก็เลยค่อนข้างที่จะอุ่นใจแล้วก็ไว้ใจแล้วก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ วันนี้ก็เลย
อืม
มาระลึกถึงพี่แตงโมแล้วก็มาดูสถานที่จริงก็ แอบเศร้าอยู่นิดนึงแบบด้วยความคิดถึง
ใช่ไหม อืม อายุเท่าไหร่นะขออนุญาต
อายุ30แล้วค่ะ
30แล้วเนาะโอเค โอเคขอบคุณมากครับผมไม่รบกวนแล้วครับผมสวัสดีครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณฟ้าได้ไปคุยกับทางคุณพ่อแล้วก็ทีมงานนะครับก็นี่แหละนะครับผม เป็น FC ก็น่าจะ30ก็น่าจะรุ่นน้องผม1 ปีอยู่1 ปีผมก็ย่าง32นะผม31เต็มย่าง32นะครับ <laughs> นะครับผมนี่แหละเป็นบรรยากาศช่วงค่ำเดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับฝากติดตามในไลฟ์สดด้วยนะครับผม